ศูนย์กลางการบริหารราชการแผ่นดินทำเนียบรัฐบาล เราจะเห็นว่าช่วงนี้มีการชุมนุมที่ไปป้วนเปี้ยนอยู่แถวนั้นบ่อยๆ
ครับ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกลุ่มราษฎรกลุ่มเครือข่ายนะคะแต่ว่าเมื่อคืนนี้ค่ะมีการปักหลักของชาวบ้านจากที่อำเภอจะนะจังหวัดสงขลา คือเรื่องของจะนะสงขลาเนี่ยนะคะเขาเรียกร้องกันมานานนะอยากจะให้ยกเลิกนิคมอุตสาหกรรมจะนะนะคะมีโครงการจะนะเมืองต้นแบบอุตสาหกรรมก้าวหน้าแห่งอนาคตชาวจะนะบอกว่ากระบวนการรับฟังความคิดเห็นมันไม่เป็นธรรมไม่โปร่งใส คือเวลาจะทำอะไรแบบนี้ท่านผู้ชมอย่างที่เราทราบกันมันต้องมีกระบวนการรับฟังความคิดเห็นของคนในพื้นที่ด้วย แต่คนจะนะบอกว่าที่ทำมานั่นน่ะมันไม่ถูกต้องเลยดังนั้นเขาอยากให้กลับไปเริ่มใหม่ รีสตาร์ทใหม่ ไปรับฟังความคิดเห็นใหม่สิว่ามันผ่านจริงหรือเปล่าทำแบบถูกต้องโปร่งใสไม่มีอำนาจใดๆมากดดันดังนั้นเมื่อคืนนี้นะคะก็มีปักหลักกันที่แยกพนิชยการแล้วบอกด้วยค่ะว่าถ้ารัฐบาลไม่รับฟังข้อเรียกร้องของพวกเขาจะมีคนจะนะเดินทางขึ้นมาเพิ่มอีกแน่ๆลองไปฟังเสียงของผู้ประสานเครือข่ายติดตามแผนพัฒนาสงขลาสตูลเกี่ยวกับเรื่องนี้ดูค่ะ
เป็นไปได้นี่กำลังจะประกาศระดมทุนอยู่เพราะว่าตอนนี้จะมีพี่น้องขึ้นมาอีก1คันรถบัส ระดมเงินกันได้ส่วนหนึ่งแล้ว แต่ว่าเนี่ยกำลังจะประกาศใน Facebook ว่าเดี๋ยวใครอยากจะสมทบค่าเดินทางพี่น้องเพิ่มกำลังจะพร้อมที่จะเติมอีก1คันรถบัส
วันไหนพี่
อยู่ที่ว่าเงินจะได้ครบวันไหน เพราะว่าเราประมาณการว่าถ้าพี่น้องมาเนี่ยเอาอย่างน้อยค่ารถบัสวันนี้วันละ 13,000 อย่างเงี้ยนะ ก็ต้องหาเบี้ยประมาณ 3-4-5 หมื่นอ่ะ หรืออาจจะมากกว่านั้นถ้าเกิดอยู่หลายวันอันนี้ก็ต้องยอมแล้วแต่ผมเชื่อว่าถ้าเกิดว่าเราสื่อสารให้กับพี่น้องไปพี่น้องที่ว่า ส่งจิตส่งใจ มีพอมีทุนอยู่บ้าง น่าจะพร้อมที่จะ สมทบทุนกับพวกเราได้
เนี่ยนะคะคือจริงๆเรียกร้องในพื้นที่กันมานานนะสำหรับชาวจะนะนะคะแต่ว่าวันนี้บอกว่าอยากจะขึ้นมาเรียกร้องตรงนี้แล้วล่ะเพราะว่าตรงนี้มันเป็นศูนย์กลางการบริหารราชการแผ่นดินก็น่าจะสามารถแก้ปัญหาได้นะคะ ส่วนหลักๆนะคะที่เขาต้องการก็คืออยากให้รัฐบาลยกเลิกมติคณะรัฐมนตรีโครงการจะนะเมืองต้นแบบอุตสาหกรรมก้าวหน้าแห่งอนาคตค่ะเขาบอกว่ามันเป็นมรดกตกทอดมาจากยุคคสช.มีความผิดปกติตั้งแต่ต้นเลยอยากให้รัฐบาลเริ่มต้นใหม่ศึกษาผลกระทบด้วยกระบวนการที่เป็นธรรม ถ้าจะมีข้อดีข้อเสียอะไรจริงๆก็อยากจะให้มาคุยกันใหม่ตั้งแต่ต้นคือชาวบ้านเขามองว่ากระบวนการรับฟังความคิดเห็นผิดปกติเพราะว่าถูกแรงกดดันจากเจ้าหน้าที่รัฐมีอำนาจมากดดัน ส่วนทางคุณรุ่งเรืองรมันยะนายกสมาคมรักทะเลจะนะก็บอกเพิ่มเติมนะคะว่าที่ผ่านมาเครือข่ายจะนะรักถิ่นพยายามยื่นหนังสือผ่านกลไกต่างๆเพื่อให้รัฐบาลได้ทบทวนกระบวนการดำเนินงานแล้วโดยเฉพาะวิธีการทำงานของทางสอบต.หรือศูนย์อำนวยการบริหารราชการจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่คุณรุ่งเรืองบอกว่าใช้อำนาจมากดดันชาวบ้าน เช้าวันนี้นะคะก็มีคนมารับฟังปัญหาของชาวจะนะคือคุณณัฐชนนศรีก่อเกื้อสสสงขลาพรรคภูมิใจไทยค่ะบอกว่าในฐานะสสจะนำข้อมูลที่รับฟังมาส่งต่อให้กับคณะกรรมาธิการที่เกี่ยวข้องและจะเชิญโดยแทนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาปรึกษาหารือถึงปัญหาต่อไปค่ะ
ผมคิดว่าวันนี้รัฐบาลสบตหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับต้องใช้วิธีการในการอธิบายให้เขาเข้าใจ เพราะถ้าเป็นการขืนความรู้สึกของชาวบ้านนะครับ โครงการนี้มันก็จะยืดเยื้อแล้วก็ไม่สามารถที่จะเกิดได้ ถึงเกิดได้มันก็จะมีปัญหา เพราะฉะนั้นนะครับเวทีการเจรจาเนี่ยเหตุผลข้อดีข้อเสียผลได้ของพี่น้องประชาชนเนี่ยนี่คือสิ่งต้องเอามาคุยกัน
มองว่ารัฐบาลควรมีเวทีแบบนั้น
ถูกต้องผมไม่อยากจะใช้วิธีการมัดมือชกนะครับ คือบังคับใช้กลวิธีในการทำงานมวลชน ในการใช้เงิน ในการใช้รูปแบบต่างๆ เหมือนที่ใช้มาหลายพื้นที่
ส่วนตัวแทนฝั่งรัฐบาลวันนี้ยังไม่มีใครเข้ามารับฟังปัญหาจากชาวบ้านนะคะ ทีมข่าวเราก็โทรศัพท์ไปสัมภาษณ์คุณสุพรอัฏฐาวงศ์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะ คุณสุพรบอกว่าวันจันทร์จะเชิญตัวแทนชาวบ้านและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาพูดคุยเพื่อร่วมกันหาทางออกต่อไป ก็ไม่รู้ว่ากว่าจะถึงวันจันทร์นี่ชาวจะนะจะขึ้นมาอีกกี่คันรถนะคะ